คำถามนะครับ คุณซีเมนเนี่ยนะซีเมนส์เนี่ยนะเขาเป็นผู้ประดิษฐ์อะไรขึ้นมาครับ ข้อที่หนึ่ง ข้าพเจ้าได้ประดิษฐ์รถรางขึ้นมาครับ หรือข้อที่สองครับข้าพเจ้าได้ประดิษฐ์โทรศัพท์ขึ้นมาครับ หรือข้าพเจ้าได้
1,000,000%
ผลิตขึ้นมาคือปูนครับ
โอ้
เอาละ
ไม่ใช่
รถรางโทรศัพท์
โทรศัพท์
หรือปูน
ปูนอาจจะเป็นคนลวงก็ได้โทรศัพท์ถ้าเป็นโทรศัพท์
100,000ช่วยครูใต้นะครับ 1 นาทีจับเวลา
มันมีอยู่แล้ว โทรศัพท์มันมีอยู่แล้ว
โทรศัพท์ แต่รถราง
รถรางโทรศัพท์ปูน
ไม่แต่ว่าสมัย
อ้าวฟังจากข้างหลังก่อนได้มีอะไรบ้างฮะ
มันมีไหมไอ้
ไม่มันมีซีเมนต์ของรถไฟฟ้า
ดังๆได้ไม่เป็นไร
แสนหนึ่งใช่ไหม
รถรางรถราง
มีอะไรบ้างฮะมีรถราง
รถราง
รถ
รถราง
เพราะ
ราง
ครับ
ว่า
เพราะว่ารถรางนี่มันเก่าที่สุดเพราะ
สมัยนู้นนะฮะ
โทรศัพท์นี่ตอนสมัยเขาเกิดเนี่ยยังต้องตลับแป๊บอยู่เป็นไอ้นั่นนะคะเป็น
ยังเป็นโทรเลข
ค่อยๆตะแลบ
โทรเลข
มันเหมือนเวลาในเมืองนอกแล้วมันจะมีพวกยี่ห้ออย่างเงี้ยใน
แก๊บถึง
ใช่ค่ะ
เวลาขึ้นรถบางทีมันมียี่ห้ออย่างนี้มั้งคะใช่ไหม
ใช่
รถ
เขาตอบ
เขา ตอบไม่เป็นไรโอเค
ไง
เพราะเดี๋ยวมีเพิ่มเติมไหมมีเพิ่มเติมไหม
รถรางพี่ รถราง
รถรางรถรางรถรางครับ
รถราง รถราง
รถรางพี่
มี
สมัยเขาเกิด
แต่ผมเชื่อว่าเป็นคนเยอรมันก็จะมีเรื่อง
ไอ้ผลิตอันแรกของเขา
โดดเด่นในเรื่องของการเรื่อง
แต่ถ้ารถรางนี่
แต่ดูจากรูปแล้วมันน่าจะ
เทคโนโลยี
ที่รถราง
เป็น
นะฮะเรื่องพวกเครื่องจักรพวกอะไรอย่างเงี้ย
มัน ไม่ได้
นะครับ
ตกลงตอบว่า
รถราง
รถรางครับ
รถรางนะฮะถ้าว่าถูกตรงนี้ก็อีก100,000ช่วยครูใต้นะฮะ รถราง คำตอบนะครับ คำตอบนะครับ
ถูก
คำตอบนะครับ
ถูกถูกถูก
ตัดก่อนไหมตัดไหม
ตัดก่อน
ไม่ใช่แน่ๆคือโทรศัพท์
นี่เห็นไหม
โอเค
ถ้ารถราง
รถรางรถ
รถรางรถราง
รางรถราง
รถรางรถราง
รถรางนั่งเลย
อย่าปูนนะ
มั่นใจขนาดนั้น100,000ช่วยครูใต้คำตอบนะครับ
รถราง
รถรางรถราง
รถราง
แล้วก็ คนที่ไม่ได้แข่งเนี่ยมันจะมีความสุขมากแต่คนที่รับผิดชอบ
รถรางเชื่อหนู
ปูนเหรอฮะ
คำตอบนะครับแล้วก็
รถราง
รถราง
ถ้าออกซีเมนต์ปูนซีเมนต์นะถนน
ถูกต้องนะครับ มาเหมาหมดเลย
รถรางไงรถราง
โอ้โห สุดยอดจริงๆ เป็นรถรางนะครับแล้วก็เป็นผู้ที่ประดิษฐ์รถรางขึ้นเป็นคนแรกของโลกนะฮะ
เร่งต่อ
โอ้
รถรางหรือว่ารถไฟฟ้าแต่กี้คุณอ้อมเขาบอกโอ้โหช่างสังเกตจริงๆแล้วเครื่องจักรอะไรมันจะมียี่ห้อซีเมนส์
นี่
เห็นไหมเห็นไหม
เต็มไปหมดเลยทีเดียว
แสดงว่าตอบถูกใช่ไหมคะ
ใช่ฮะ
ถูกต้องเลยทีเดียวนะฮะเพราะฉะนั้นนะฮะก็
แสดงว่าไอ้โทรศัพท์กับปูนเนี่ยมันง่ายเกินไป
อีก 100,000ช่วยครูใต้ผ่านมาทางแท่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะ
เอาแบบง่ายเกินไปต่อกันลวงตา
ไปขณะนี้ทบออกมาถึง
ลวงตาไง
7,330,000 บาท โอ้โหไปกันใหญ่กันโต